สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับ เล่นกันในโหมดไม่เลือกจบตายเลดเดนนั่นเอง คืนที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ ไม่เล่นมานานแล้วครับกับโหมดนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดำเนินการต่อ skin ที่ใช้ก็เอาเป็นกระดูกเหมือนเดิมนะครับ ไปปลด skin ออกมาเพราะว่าเราต้องเล่นในโหมดภารกิจ แต่ตอนนี้ภารกิจเราก็ไม่เหลือแล้ว เราก็กลับมาเล่นเอเลเดกันได้ ไม่รู้จักจบตายเอารั้วมาด้วย โอเค คืนที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด นี่ก็ลืมไปหมดแล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง ลืมจริงนะเนี่ยเนี่ยฝั่งเราไคไรเดอร์ยังอยู่โอเคซอมบี้หินยักษ์ยังอยู่ แล้วก็มีกิฟฟอนครับก็ยังอยู่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาผุดขึ้นมาอาบหน้า มันคือ มันคือผีผุดครับ อ่าเราก็ผุดมันขึ้นมาเหมือนกัน มีใครเสียเลือดเสียเนื้อไหมไม่โอเค เยี่ยม ฝั่งเขามาเป็นผีพุ่งโอเคโอ้โหแป๊บเดียวรั้วแตกไม่รู้จะมีรั้วไว้ทำไม ถ้าเกิดมีไว้แล้วเป็นแบบนี้ แต่การมีรั้วมันทำให้เราสามารถฮีลเลือดได้นะครับ มันก็คุ้มอยู่เหมือนกันเผื่อมี unit ตัวไหนเราเราเสียเลือดอะไรอย่างงี้ ไม่ได้เล่นนานลืมวิธีเล่นไปหมดแล้ว แล้วมันมันต้องทำอะไรยังไงครับ โอเค เริ่มสู้กันละ ฝั่งเราคืนนี้โจมตีที่ สองร้อยห้าสิบห้า damage แรงสุดๆกันไปเลย โอเค มีการตายเกิดขึ้นใครครับ ฝั่งนู้น น่าจะเป็น อ๋อ เป็นซอมบี้ skeleton dead boss ตัวนั้น โอเค ยันกันหน้าบ้านครับ ถ้าเป็นแบบนี้ เราจะไม่ค่อยอ่าเราจะไม่ค่อยฆ่าเขาได้ใช่ไหม เราจะฆ่าเขาไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยฆ่าเขาได้อะไร พูดมั่วไปหมด โอเค ออกนอกจอ คืนนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้ไหม เพราะว่าเขาก็น่าจะเหลือแค่ซอมบี้ skeleton ตัวบอสนะครับ ของเรา unit สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เต็ม ห้าสิบ ครับ เรียกได้ว่า unit ทะลุหลอด เหลือ unit เขา unit เดียว โอ้โหกระเด็นออกนอกจอไกลมาก น่าจะข้ามคืนก่อนครับ ไม่น่าฆ่าเขาได้ คำถามคือที่บ้านเราเกิดอะไรขึ้นไหม ไม่เกิดอะไรขึ้น ทุกคนยังอยู่ดี โอเค สุขภาพดีครับ ไม่มีใครเสียเลือด เป็นการข้ามคืน สองร้อยหกสิบเอ็ด ที่สบายๆอ่าโอเค จบจริงๆด้วยครับ เอารั้วออกมาเหมือนเดิม จัดไป คืนที่ สองร้อยหกสิบสอง มันอาจจะมีผีผุดขึ้นมาผุดอัดเขาไม่ผุดครับ พุ่งครับ พี่ก็พุ่งมาคราวนี้ สั่งโจมตีเลยครับ เอา skeleton ยืนแทงไว้ จะแทงได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมไม่มาแทงกับพี่ อ๋อ skeleton ยืนหลังไอ้นี่ครับ ยืนหลังไคไรเดอร์ มันเป็นไอ้นี่ อุ้ยเดี๋ยวก่อนไคไรเดอร์ตายไปหนึ่ง อืมมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ครับไคไรเดอร์ตายไปแล้วหนึ่งหรือสองหนึ่งครับแค่หนึ่งโหโดนสกิดไม่กี่ทีครับโดนผีพุ่งสกิดไม่ทีไม่กี่ทีตายเลย เรามีมาเติมไหมเนี่ยยังไม่ต้องเติมก็ได้ เรามีเรามีเรามีกล่องอยู่ประมาณเก้ากล่องนะครับเฮ้ยไม่ใช่แล้วนะ ถ้าเกิดแบบว่าไคไรเดอร์เราตายแบบนี้นะครับ รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะซอมบี้ skeleton dead boss ตายไปหนึ่งสองตายไปแล้วตัว dead boss ซอมบี้ dead boss ก็น่าจะตายไปบ้าง dead แต่ตัวนั้นน่ะเฮ้ยยังยังยังเห็นแวบๆอยู่ครับหันหลังกันมาหน่อยนึงแล้วก็ตีมันกระเด็นกลับไปโอเค ไหวกันไหมเนี่ยเราเนี่ยโมโลไคก็พยายาม ปลุกปลุกซอมบี้เอาผีผุดขึ้นมาสู้กับเราเออให้มันปลุกมาเถอะ เราก็ตีเขาไม่ตายสักทีเนาะมันก็อึดเหลือเกิน ทำไมฝั่งเรามันเงียบเชียบจังเลยครับเราตายกันหรือเปล่ากลัวมันมีใครไรเดอร์ตายอีกอะไรเงี้ยแบบผีผุดอัดหน้าบ้านเฮ้ยเอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังยืนอยู่ยังยืนอยู่โอเคพลาดไปหน่อยจริงๆควรเอาสเปียตอนออกมาแทงก่อนนะครับไม่น่าปล่อยไม่น่าปล่อยให้สเปียตอนนี่ยืนยืนหลังไคไรเดอร์ไม่ได้เล่นนานมันก็จะงงๆหน่อยนะกลับมาเล่นอีกทีนึงแบบอะไรจำไม่ได้วิธีเล่นยังไงบ้างอะไรซีแบบนี้โอเคจบ เรามีเพชรอยู่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง เพชรเอาไคไรเดอร์ออกมาโอเคเอามาเสริมตัวที่ตายครับเอารั้วออกมาด้วยเอามาทำไมไม่รู้คืนที่สองร้อยหกสิบสามเอามาไคไรเดอร์ออกมาเอามาเสริม ไปครับสเปียตอนยืนหน้าเลยครับ เออนี่ไง มันผุดขึ้นมาอัดหน้าเราแล้วสเปียตอนก็ทำงานทำหน้าที่ได้ดีครับในการที่จะไปแทงในช่วงแรก นั่นคือผีผุดแค่ตัวเดียวนะ ก็ยังสร้างความลำบากให้เราได้ขนาดนี้นะครับ โอ้โหมันผุดกันขึ้นมาอีกแล้วครับบ้านเราเป็นไงบ้างครับไม่เป็นไรเมอริกยังอยู่อ่าคราวนี้ก็ทับหน้าปะทะกันแล้วฝั่งเรากับฝั่งเขาของเขามีผุดพุ่งพิษมากันครบครับแล้วก็มีเดทธรรมดามันก็ตีกัน <laughs> ตีกันน่ารักเนาะปอแปะปอแปะนะครับท่าทางมันปอแปะปอแปะแหละแต่ damage ที่ขึ้นนี่สองร้อยห้าสิบเจ็ดนี่โหดอยู่ดูไม่ออกแล้วใครเป็นใครเนี่ยทางซอมบี้หินยักษ์เราก็พยายามใช้ skill เนาะทำให้ฝั่งนู้นเสียจังหวะครับ เหมือนมี dead boss ตายไปอันนั้นไงซอมบี้ skeleton dead boss ตายไปแล้ว โอเคตายกันเข้าไปตายกันให้หมดเยี่ยมสามคืนที่ผ่านมานี่เหมือนจะผ่านง่ายทั้งสามคืนเลยนะครับผ่านเร็วทั้งสามคืนเลยคือมันจบเร็วเพราะว่าเราก็ตีแรงเขาก็ตีแรงไงใครพลาดคือตาย ไม่มีการได้แก้ตัวนะครับหมดละมั้งคืนนี้ไม่น่าจะมีใครออกนอกจอโอเคเรียบร้อยโอ้ไวมากคืนนี้สองร้อยหกสิบสามคืนที่สองร้อยหกสิบสี่สเปียตอนสำคัญมากครับในภารกิจประมาณนี้ ผุดอีกแล้วครับแต่ว่าไม่ผุดอัดขาเรา อ๋อมันผุดเพราะว่าโมโลไคเสกมันขึ้นมานะ รีบเสกผีกันขึ้นมาครับเพราะว่าเขามาละ กระทืบพื้นไปทีนึงห้าสิบ damage ครับ โอ้โหเลือดแทบไม่ยุบ อ่าโอเคโอเคถอยกลับบ้านถอยกลับบ้านก่อน เฮ้ยเฮ้ยกิฟฟอนกิฟฟอนกิฟฟอนถลำอะไรไปขนาดนั้นโอ้โหตายเออไม่เป็นไรหรอกกิฟฟอนปล่อยมันตายไป แล้วเราไม่ได้ใช้มันอยู่แล้วเหมือนกับว่ามีสเปียตอนเราก็ตายไปเหมือนกันนะ หลังๆนี่คือแบบเราตายกันยับยับเลยนะครับแต่ unit หลักเรายังไม่ตายก็ปล่อยเข้าไป ไคไรเดอร์ไม่ตายคือโอเคกิฟฟอนตายไปแล้วก็น่าสงสารอยู่แต่ว่าเราไม่ได้ใช้เขานะครับ คือเอามาทำไมก็ไม่รู้ไงความสำคัญคือไคไรเดอร์อย่าตายซอมบี้หินยักษ์ก็ตายได้ไม่ว่ากัน skill ซอมบี้หินยักษ์มันทำให้ฝั่งเขาเสียจังหวะนะครับ ทำให้ฝั่งนู้นเสียจังหวะแต่ว่าก็มันก็ไม่ได้ทำ damage อะไร สู้มีผีผุดเยอะๆดีกว่าเป็นกองทัพผีผุดแบบนี้ปั๊มขึ้นมา เยี่ยมโอเคพวกตัวบอสตายหมด ทีนี้ก็เหลือพวกลูกน้อยครับโอ้ลูกน้อยก็ตายหมดแล้วเหมือนกัน มีใครกระเด็นออกนอกจอไหม อ่าโอเคไม่มีครับผมสองหกสี่ผ่านอย่างรวดเร็วเลย คืนที่สองร้อยหกสิบห้านะครับกิฟฟอนอ่าหายไปหนึ่งคนก็จะเหลือแค่เปียตันสิบเอ็ดคนแล้วก็เมอริกสามนะครับ จริงๆพี่ยามควรจะเอาเมอริกมาเยอะๆไหมก็ควรนะเอาจริงๆนะครับเปียตันไม่ต้องไปถึงบ้านเขาไม่ต้องไปถึงรั้วเออยืนค้ำขาไว้ครับค้ำขาไคไรเดอร์ไว้ โอเค ถ้ามีผีผุดออกมาแบบนี้ปลอดภัยละฝั่งเราก็ยังไม่ต้องโจมตีครับไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นยืนยืนไว้ก่อนโอ้ยผีปลาพิษมันปามาละผีปลาพิษปาทีละร้อยเก้าสิบสี่ครับ คือ คือผีปลาพิษปาทีเดียว ถ้าเกิดไปโดนเอ่อตัวไอ้นี่เราทีเดียวก็ตายเลยนะเอ่ออะไรนะซอสวาดครับเออผีปลาพิษคืนนี้ปาแรงมากผีปลาพิษหรือปลาระเบิด damage ขนาดนั้นร้อยเก้าสิบกว่าแต่อะไรไม่รู้ตอนนี้เราก็ได้ทำการยันทับหน้าบ้านเขาแล้วนะครับผมปล่อยให้ทับหน้าไปลุยอยู่อย่างนั้นแหละเรารวบรวมสมัครพรรคพวกกันนิดนึงครับเดี๋ยวเขาสั่งบุกอีกทีนึง จริงๆแค่ทับหน้าอยู่ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะสามารถปราบฝั่งตรงข้ามได้หมดแล้วนะครับน่าจะฆ่าเขาได้หมดนะเพราะว่าเราโจมตีสองร้อยห้าสิบเก้านะครับเห็นไหมฝั่งนู้นเริ่มตายกันแล้วนะครับไม่เริ่มตายหรอมันตายกันมานานแล้วล่ะปริมาณเริ่มลดลงอย่างได้ชัดโอเคเยี่ยมหายไปอีกหนึ่งครับสำหรับซอมบี้สเปียตอนเดดบอสเดี๋ยวเราส่งทัพเสริมเราไป เสริมดีกว่าครับจะเรียกว่าทัพเสริมก็แปลกๆเพราะว่าไอ้ที่มาทัพหน้าเนี่ยมันก็คือทัพหลักเราแล้วนะเอ้ยไม่ใช่ไอ้ทัพหน้าของเราเนี่ยมันก็คือทัพ ไอ้นี่ของเรานะครับทัพแรกของเรานะ มันปริมาณน้อยนะครับทัพหลักจริงๆเราอยู่ข้างหลังนี่ ไม่ครับเดินกันมาแล้วครับผมทัพหลักของเราหันกลับมาอีกทีนึงฝั่งเขาตายหมดเลยเหรอตายหมดหรือกระเด็นออกนอกจอครับดูดีๆครับผมกระเด็นกระเด็นเออมีเดดบอสอยู่ตัวหนึ่งสั่งโจมตีเลยโอเคข้ามคืนก่อนยังไม่ทันได้สู้ครับใช้ได้ใช้ได้คืนที่สองร้อยหกสิบหกลุยรั้วเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมปกป้องไคไรเดอร์เอาไว้เหมือนเดิมนั่นไงขึ้นมาแล้วเราก็มีเราก็จะมี unit ที่ช่วยไคไรเดอร์ของเราในการต่อสู้นั่นเองนะครับผม ปกป้องเขาไว้ก่อนไคไรเดอร์สำคัญที่สุดในการศึกครั้งนี้เมื่อลิก็ฮิวไปนั่นแหละ อุ้ยฝั่งเขามากันแล้วครับพอมีผีผุดปุ๊บเราก็ไม่กลัวใครแล้วนะผีผุดเราปริมาณมหาศาล คือผีผุดเราเยอะกว่าฝั่งเขาแบบชัดเจนแล้วเราก็โจมตีคือในคืนนี้สองร้อยหกสิบ damage แรง โคตรแรงเอาละครับผมโมโรไคโดนตีหัวโยกอยู่ด้านล่างของจอครับ <laughs> หัวโยก ไหวไหมโมโรไค ไม่น่าไหวครับ เดี๋ยวก็ตายเขาเรียกว่าการโจมตีแบบคลื่นผีผุดครับ ผุดกันมาขนาดนี้ตีหน้าตีหลังตายไปสองครับผมทั้งสเปียตันเดดบอสและโมโรไคแล้วก็มีสเปียตันเดดบอสตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับเอาโดนโดนโดนโจมตีไปทางนู้นแล้ว เออซอมบี้หินยักษ์จัดการสิไม่ใช่ไปตีเขากลับไปหา อ่านั่นไงมันตีกลับไปหาไคไรเดอร์จริงๆด้วยครับ ไคไรเดอร์เราผุดขึ้นมา หวดหน้าหวดหลังโอ้โหเป็นซอมบี้ skeleton dead boss ตัวนี้น่าสงสารมากเลยนะเฮ้ยมันตีตีกระเด็นกลับไปทางบ้านเรา อย่าไปตีป้อมเรานั้นน่ะถ้าตีป้อมเราเราแพ้นี่เราก็โอ้โหสู้กันขนาดนี้โอเคจบไม่ใช่จบคือเออมันตายมันตายมันตายไปมันตายไปเยี่ยมทีนี้เราก็ไปดูทัพหน้าของเราบ้างว่าเกิดอะไรขึ้นอ้าวไม่ทันได้ดูครับชนะก่อนมัวแต่มาดูซอมบี้ skeleton dead boss คืนที่สองร้อยหกสิบเจ็ดมานั่นไงผุดขึ้นมาก่อนเลยครับผีผุดตึบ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 โอ้โห skeleton เราพยายามจะแทงให้เต็มที่ครับ คือมันก็แทงได้หรอกนะโอเคแต่ผีผุดดีกว่าครับให้เขาผุดขึ้นมาดีกว่าครับผีผุดแบบนี้ผีผุดคือ unit ฟรีๆที่เราเรียกมาได้แบบไม่อั้นนะครับเอาอีกแล้วครับผมผีปลาพิษครับปลาพิษหรือปลาระเบิดครับคืนนี้เขาปลาเราเท่าไหร่ร้อยกว่าร้อยเก้าสิบห้าเหรอมันก็แรงอยู่ดีอะนะตอนนี้เราปล่อยทัพหน้าไปลุยกับเขาก่อนแล้วกันนะครับเรารวบรวมสมัครพรรคพวกรวมกำลังเราสักเล็กน้อยเออนั่นแหละค่อยๆผุดกันขึ้นมาเจอแค่ทัพหน้าเราเล็กๆครับผมฝั่งนู้นยังเอาเราไม่ลงเลยครับเดี๋ยวพี่อาร์มจะส่งทัพหลักไปเดี๋ยวให้ทัพหน้าตายหมดก่อนแล้วกันนะเฮ้ยโอ้โหอยู่ดีๆผีเดินผีผุดอะไรพวกนี้ก็มาจากไหนไม่รู้เดี๋ยวส่งทัพหลักไปเลยอ่าเรียกว่าทัพใหญ่ทัพใหญ่ทัพหน้าปริมาณแค่นั้น ฝั่งเขายังลำบากกับเราขนาดนี้ครับยังลำบากที่จะสู้กับเราขนาดนี้เจอทัพหลักเราหน่อยเป็นไงทัพใหญ่ทัพหลวงเออการโจมตีแบบคลื่นผีผุดของเขาเป็นผีคลานมาคลานกันมาทำไมครับเดินกันมาสิจะได้โหดๆโซยกันให้เละดูไม่ออกว่าเอานะเอามีนี่มีนี่มีซอมบี้ skeleton dead boss อยู่ตัวหนึ่งเอากระเด็นออกนอกจอครับ กระเด็นออกนอกจอแบบนี้นี่ ฝั่งเราสู้ลำบากนะเนี่ย น่าจะฆ่าเขาไม่ได้ครับซอมบี้ skeleton dead boss ต้องให้โดนตีแบบตีหน้าหลังอ่ะเออตีหน้าตีหลังพร้อมกันอะไรเงี้ยมันถึงจะแบบตายง่ายถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องทำใจครับว่าคืนนี้คงฆ่าเขาไม่ได้ หมดคืนพอดีคืนที่สองร้อยหกสิบแปดลุยแบบเดิมวิธีเดิมครับผุดขึ้นมาอีกแล้ว โอเคมาไม่เป็นไรเราก็ตีมันกลับไปครับไคไรเดอร์เราก็ ไม่ธรรมดาผีผุดผุดขึ้นมาเยี่ยมผุดขึ้นมาเวลาพอดีมากแค่นี้เราก็สามารถที่จะตั้งรับการโจมตีของเขาได้แล้วนะครับด้วยคลื่นผีผุดของเราเอาผีผุดบุกนั่นแหละโอ้โหฝั่งนั้นมาเป็นผีพุ่งผีพิษครับเออแต่ยังไม่เห็นพวก dead boss พวก skeleton dead boss พวกนี้นะถ้าไม่งั้นเราก็อาจจะชนะง่ายนะครับคืนนี้นะง่ายตรงไหนครับเนี่ยอุ้ยเฮ้ยเขาผุดมาเยอะนะครับเขาผุดเขาพุ่งมาเยอะมีซอมมี skeleton ซอมบี้ด้วยนะครับแล้วงั้นเราก็ไปยันหน้าบ้านเขาเลยดีกว่านะครับเห็นว่าไม่มี unit อะไรพิเศษไม่มีตัวบอสอะไรมาก็ รวบรวมกำลังทั้งหมดและจัดการในทีเดียวเลยดีกว่าถึงจะไม่มีตัวบงตัวบอสอะไรมาแต่ว่า unit ธรรมดาเขาก็โจมตีเราหนักอยู่นะครับนี่นี่นี่มาละซอมบี้หินยักษ์ครับเห็นนิดนิดกำลังโผล่หัวมาโอเคตีมันพอมันพ้นรั้วออกมาเราก็สามารถตีเขาได้แบบง่ายๆนะครับ เบ๊หายไหมครับยังไม่หายครับ เบโอเคล่วงไม่ล่วงไม่ล่วงโอ้โหอึดครับ ฟืบบลืบ damage ขึ้นรัวๆแต่ว่ายังไม่ล่วงครับโอเคจบกระเด็นออกนอกจอหรือจบจริงน่าจะจบจริงนะกระเด็นออกนอกจอครับมาดูกันว่าเราจะฆ่าเขาได้ก่อน หรือว่ามันจะมาหันคืนมันจะข้ามคืนก่อนนั่นเองเนาะฟืบเบะเรียบร้อยครับแค่นั้นแหละครับผมก็จบคืนละข้ามคืนได้ละมั่งข้ามคืนกันไปเลย คืนที่สองร้อยหกสิบเก้าเปตอนนำหน้าเสมอครับกลางลงกลางรั้วอะไรหิวให้เรียบร้อยผุดไหม ผุดไหมครับ เหมือนจะไม่ผุดนะถ้าไม่ผุดเราผุดครับ นั่นแหละครับผมฝั่งนู้นมาแล้วครับผีปลาพิษครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด damage ครับ ปลายังโหดแล้วดูผีผุดฝั่งเขามาผุดมาตีรั้วนะ ชึบสองร้อยหกสิบสามน่าจะเท่าเรานะเดี๋ยวพี่อามลองดูว่าฝั่งเราเอ่อตี damage เท่าไหร่นะครับสองหกสามเท่ากันโอเค ผุดเขากับผุดเราเก่งเท่ากันแต่ดูปริมาณผีผุดของเรามันเยอะไง เพราะว่าไคไรเดอร์เราเยอะนะครับเราโกงครับซอมบี้ skeleton dead boss ใช่ไหมโดนโจมตีกระเด็นกลับหลังไปทางนู้นครับแค่กองกำลัง ทัพหน้าของเราที่เอาไปไม่กี่ตัว เราก็น่าจะสามารถยันเขาได้แล้วนะครับ ถ้าแค่ยันนะโอเคแต่ถ้าเกิดเราคิดจะฆ่าเขาทั้งกองทัพต้องมีปริมาณมากกว่านี้แต่เท่าที่ดูนี้ฝั่งเขาก็ ฝั่งเขาก็ฆ่าเราเรื่อยๆเหมือนกันนะครับเรามีปริมาณเหลืออยู่นิดหน่อยส่วนใหญ่ก็เดินกลับบ้านครับ <laughs> ก็เดิน ก็ไม่สู้ครับส่วนใหญ่ก็เดินกลับบ้านครับโหแต่แค่นี้ก็เขาก็ตึงแล้วนะเรายังไม่ทันเอากองกำลังที่แท้จริงของเราออกไปสู้เลย แค่นี้นายก็ตึงกันแล้วเหรอเพื่อน แน่นอนว่าต้องตึงเพราะว่าเราโกงครับเรา เอา ไคไรเดอร์ออกมามากมายเป็นสิบตัว ไคไรเดอร์หนึ่งคนจะเสกผีผุดประมาณหกตัวนะครับก็จะค่อยๆเพิ่มปริมาณไปเรื่อยนะครับห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวอะไรเงี้ยนะครับพี่อาร์มีอยู่สิบตัวใช่ไหมไคไรเดอร์ผุดทีละหกมีไคไรเดอร์สิบก็หกคูณสิบก็เป็นหกสิบเออผุดทีนึงหกสิบ unit เงี้ยแล้วโจมตีทีละสองร้อยหกสิบสามเงี้ยครับ ตอนนี้ทับหน้าเราก็ตี <laughs> ตีกันป๊อปป๊อแป๊ะๆอยู่กับ ไอ้นี่นะครับซอมบี้ skeleton dead boss เออไม่ตายหรอกข้ามคืนก่อน โอ้เช่ต่อไปก็สองเจ็ดศูนย์แล้วนะคืนที่สองร้อยเจ็ดสิบนะครับผมมีรั้วมีอะไรพร้อมโอ้เขาเป็นผีพุผีพุ่งมาครับ เดี๋ยวดูเขาพุ่งนะพุ่งใส่รั้วทีละสองร้อยหกสิบสี่ครับ ก็โจมตีแรงเท่าเรามั้งใช่ไหมใช่เฮ้ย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 อยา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  หิวหิวด่วนๆโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูเลือดดูเลือดโอ้อย่าครับอย่าครับอย่าอย่าเด็ดขาดครับอย่าให้ผีพุ่ง พุ่งโดนเราเด็ดขาดต่อไปนี้พี่ยามต้องระวังตัวดีๆเลยผีพุ่งกระแทกตัวเราเมื่อไหร่นี่คือมีเจ็บครับเพราะว่าไคไรเดอร์เขาไม่ได้เลือดเยอะทุกคืนนะหมายความว่าเลือดเขาไม่ได้ไม่ได้มีปริมาณ max เอช พี เพิ่มแบบทุกคืน เหมือนกับผีผุดนะครับ ผีผุดนี้มันตีแรงแล้วก็อึดขึ้นทุกๆคืนที่ผ่านไปนั่นเองนะ แต่ไคไรเดอร์ไม่ได้อึดขึ้นด้วยนะครับ เลือดเขายังเท่าเดิมนะครับ ให้ Max เอช พี ยังเท่าเดิม มีซอมบี้ skeleton Dead Boss สองตัวแล้วก็มี Dead Boss หนึ่งตัวนะครับ เท่าที่เห็นน่าจะตายไปหนึ่งละเมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่ ตอนนี้ก็ยันกันหน้าบ้านครับ ของเขามีมาแต่ Dead ก็ไม่เป็นไร เราไม่กลัว Dead ครับ Dead มันตายง่าย โอเค Dead Boss ตายไป ซอมบี้ skeleton Dead Boss ก็ตายตาม โอเค เยี่ยม อ่า โอเค Dead Boss Dead Boss มีสองตัวเหรอ อ๋อ มันมีไคไรเดอร์ด้วยนะ ใช่ไหมเอ้ย ไม่ใช่ไคไรเดอร์ โมโรไคครับผมอันนั้นน่ะตายเคียวอยู่ตรงนั้นนะครับ แสดงว่าภารกิจนี้ก็น่าจะจบลงแค่นี้เนาะ เพราะว่าเขาคลานมาแล้วครับ ฝั่งเราก็โจมตีกันชุดใหญ่ ไอ้สี่ร้อยเก้าสิบห้านั้นใครโดนครับ เราโดนเหรอ ผีผุด เอ้ย ไม่ใช่ผีเดินเขาโจมตีเราสี่ร้อยกว่าเลยเหรอ โหดเกิน โอเค เก็บเขาเสร็จไป มีใครกระเด็นออกนอกจอไหมเช็คนิดนึง ไม่มีครับผม ก็คือผ่าน สองเจ็ดศูนย์ อ่าแล้วผมนี่ก็คือ Endless Death ไม่รู้จักจบตานะครับ ตอนนี้พี่ยามก็มาถึงคืนที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้ว ฆ่าซอมบี้ไปทั้งหมด สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบแปด ตัว เดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อนะครับใน อี พี หน้าเนาะ ต่อไปก็เป็น สองเจ็ดหนึ่งถึงสองแปดศูนย์ เป้าหมายคือคืนที่ สามร้อย สำหรับนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วไว้โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน แล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม